อ่ามาเบิ่งบานประตูก่อนพี่น้องโอ้ซ่อนไว้อยู่อืมบ่มีไพ่ใช่บ่ป้านี่ฮะ
ไปออกนอก
เทไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวแผ่ไว้ก่อนจังนะครับแผ่ไว้เรียบร้อยพี่น้องมืดมืดบ่บ่บ่มีไฟห้องครัวเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งหม้องแจ้งๆก่อนให้พี่น้องเบิ่งว่าแจ้งๆกันว่ามันสิงามส่ำใดเนาะเรียนไว้ก่อนนี่พี่น้องยังเปียกอยู่เพราะว่ามันมันสิแห้งอยู่นะยังยังยังซุ่มอยู่
เดียวคนตั้งเดียว
แผ่ไว้ก่อนบัดนี้
เอามากินมาโค้ยนะ
พี่น้องงามอยู่พี่น้องไม่แดงเบิดก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางลุงอ่าใจดีเพิ่น
แดงไปบุญอีกแล้ว
อ่าสำหรับบานประตูงามๆเนาะโอ้
อืมแดงไปบุญอีกแล้ว
ขอบคุณขอบคุณเนาะเงินเพิ่นฝากมาให้อ่าสี่ล้านพี่น้องบ่แม่นสามล้านเก้าแสนเอ่อเจ็ดสิบห้าพันสิบสี่ปองเนาะบานประตูพี่น้อง
กินนะ
งามอยู่พี่น้อง <laughs> สิประมาณนี้เนาะ
กิน
เฮือนเฮือนกะของประมาณประมาณนี้เนาะอันนั้นคือปูนน้องชายเอามาไว้เพิ่นว่าซื้อปูนแล้วมาไว้พี่ยันผลทำปูนน้องชายนี่พี่น้องน้องชายซื้อปูนไว้อันนั้นก็ปูนของอ่าประมาณกะเหลืออยู่สองศอกข้างในพี่น้องทางในกะ
พี่น้องป้องไป
ใช่ เอ๊ะเอ๊ะน่ะสบายดีเพิ่นแน่
สวัสดี
สบายดีอันนี้ลานทรายพี่น้องแล้วตัวจะขึ้นนะยังขึ้นนะปูนน้องทรายพี่น้องอันนี้
อาลวดจะ
น้องชายซื้อปูนแล้ว ว่าสิก่อแอวเพิ่น
เอ๊ะ เอ๊ะ
แอวเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังบ่จะก่อเพิ่นว่าก็เลย เอามา
เอ๊ะเหยียบเขียวโบ
ปาไว้นี่ก่อนเพิ่นว่า มาลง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  ไม้ก่อนนะป้าตัวสีขโยนตะนะ น่ะไม้ของผู้ใดน่ะไม้นี่ฮะ
ไม่พอเอา
มองพ่อตัวบ่ ระวังเตะเด้อน่ะ ยังกินไปจังนะฮะ เบิ่งแซ่บบ่ป้าตัวผู้ใดซื้อมาใส่ ของโตซื้อมาบ่ ให้ซีมเด้อบักหลาเด้อ ใช่ๆมามาให้เคยเต็ง ไปแน่มาอันนึงอันนึงอันนึงเด้มาอันนึงอันนึง มาอันนึง อ่าตัวขอบใจเด้อบักหลาเด้อ แซ่บบ่อืม อืม อืม
อืมครับ
ลูกโบ้ แซ่บแซ่บ
โบกันอันนี้ก็บดีกัน
อืม
อยากนั่นแน่กินนั่นแน่กินนั่นแน่
อ๋อ
เดี๋ยว
น้องกินน้ำเหรอ อืม
อยากกินบ้าง
แซ่บอยู่ อ่ะกัดดูกัดดู
หมาว่า
กัดดู
มันพูดเลย
อืม กัดดูใจ
ไปไม่หมาโบตัวชื่อ
อ่าเบิ่งเบิ่ง
หมาโบกันแม่กันชื่อใน ไปแม่โบตัวชื่อใน
เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกัดดูกัดดู จักบาทกัดดูกัดดู
อืม
แซ่บบ่ ป้าตัวยกโป้ยกโป้ ยกโป้
อืม
นี่
ต้องบนลังกิ้ง
เบิ่งแซ่บบ่ กัดอ๋อตัวยกโป้ป้าหมดนี้ข้างยกโป้อันน่ะ โอ้ยดังมุม <laughs> เบิ่งวันนี้ดังมุมโอ้มันอาบน้ำแล้วหมอนี่ฮะ อืมแซ่บบ่ อืม
อื
วันนี้คือลูกชายของ
ม
ประมาณ สามปีไอ้นี่ นี่คือหลานชาย อายุ หกปี
หกปี
หกปีแล้วพวกนี้
อืม
มันนี้ทั้งสามปีแล้ว
เฮ้ยอย่างนั้นมาไว้เฮือนมึง
อืม
ประตูประตูเพิ่นบ่ไว้เฮือนเพิ่น
ให้ไว้แน่
บ่อยากบังอยู่จับช่วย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 นางแกช่วยนางแกดีเดตา
<laughs> บ่
อืม
ร้องเพลงบ่ อิหยังนะ มีหยังเพลงหนึ่งนะ เพลง
ช่วยนางแก
เขาตั้งแต่
อืม
เอ็งแกเอ็งแกได้ยังเพลงยังแก
นางแก
แกงแกบ่
อืม
แกงแกแกงแกบ่อยู่ในป่าไม้บ่
นางแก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 
อืม อืม บานประตูงามๆทางลุงเพิ่นเป็นเงินเป็นเงินของลุงเพิ่นเบิดเนาะพี่น้องก็ลุงใจดีที่เพิ่นมาช่วยเหลือตลอดเนาะก็ขอบคุญขอบคุณเนาะก็ยังแต่บานใหญ่พี่น้องบานใหญ่หาอ่าห้าห้าใบเนาะแล้วก็ก็ยังบ่ได้พี่น้องก็เลยได้แต่บานน้อยมาได้แต่ดนเลยพี่น้องเกือบสองอาทิตย์ปลายแล้วมั้งประมาณนี้แหละนี่ข้างในก็ได้ยายเลี้ยงไว้นี่พี่น้องมันจะเปิดแฟลชให้พี่น้องบ่นี่ประมาณนี้พี่น้องข้างในสั่นไว้ก่อนเนาะมันมืดก็ยังบ่ได้แห้งคักปานใดพี่น้องอยากให้มันแห้งคักๆจังใช้เนาะมันจังบ่ย้วยบ่หยังก็โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ได้อ่ะโอนเงินมาให้เนาะทางลุงอ่ะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้โอนเงินมาให้ทางสร้างมานได้ซื้อบานประตูงามๆเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะเป็นไม้แดงเบิดพี่น้องไม้แดงแน่ไม้แดงทุกอันอ่าบานใหญ่ก็เป็นไม้แดงเบิดเนาะแล้วก็วงกบเป็นไม้แดงเบิดวงกบเป็นเงินของเอ้ยบิ้งเนาะอ่าสองล้านแปดแสนวงกบก็ขอบคุณขอบคุณทั้งไอเพชรและก็เอ้ยบิ้งเนาะอ่าพูดเดือนกำลังสิออก <laughs> มื้อนี้อันวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองวันที่สองมื้อนี้เป็นบานของอ่าเงินของทางเอ้ยบิ้งแล้วก็ทางไอเพชรเพิ่นเนาะทางมาซอยสร้างมานแต่ปีกายพี่น้องอ่าเป็นจำนวนเงินก็ประมาณอ่าสองล้านแปดแสนเนาะแล้วก็เอ่อหลายอย่างอยู่พี่น้องแล้วก็อิหยังเนาะเพิ่นซื้อให้อ่าลืมแล้วจำบ่ได้พี่น้องสบายดีไปแล้วบ๊ายบายด้วยฮะใช่บ๊ายบายสบายดีบ๊ายบายอ่ะจุ๊บดูจุ๊บดูจุ๊บ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ก็มาเบิ่งบานป่องเอี่ยมพี่น้องบานป่องเอี่ยมเนาะแล้วก็มาตากมาแผ่มันแห้ง งามๆพี่น้อง ก็ขอบคุญขอบคุณทั้งลุงใจดีเพิ่นเนาะ อ่าเจ้าของเงิน เพิ่นโอนมาให้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสู่ทุกคนเนาะติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมพี่น้องอ่า Subscribe ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปใหม่ๆของช่องเฮาเนาะกับช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้อง
พ่ออยากที่
อืมไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
รถ พ่ออยากเล่น